โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตร light ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
เอาละค่ะมาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ ซึ่งแน่นอนรายการชีวิตชีวาจัดเต็มจัดแน่นมาให้แน่นอนทีเดียวนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูสุขภาพและอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวต้องมาสอบถามกันนะคะ ขอความรู้กันจากท่านอาจารย์นันยงเฟื่องขจรฟุ้งนะคะหรือว่าอาจารย์เขมนะอาจารย์เป็นหัวหน้าสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนสุนันทานั่นเองสวัสดีค่ะอาจารย์เขมคนสวยของเรานะอาจารย์
สวัสดีค่ะ <chuckles>
เมนูวันนี้คือ
ข้าวผัดคีนัวแซลมอนย่างค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีเมนูแบบนี้เยอะเหมือนกันนะอาจารย์ข้าวผัดคีนัวแซลมอนย่าง
ใช่ค่ะ ใช่
ความยากของข้าวผัดคีนัวแซลมอนย่างมันอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
จริงๆเมนูเนี้ยทำได้ง่ายๆเลยค่ะไม่ยากเลยนะคะแต่อาจจะยากตรงที่บางคนอาจจะยังไม่เคยทานคีนัวแล้วก็จะหุงข้าวค่อนข้างไม่เป็นใช่ค่ะ
ไม่เป็น นั่นแหละสำคัญตรงนี้
ใช่
ข้าวหุงคู่กับคีนัว
ใช่ค่ะ
ส่วนประกอบอื่นล่ะคะอาจารย์ขา
ค่ะส่วนประกอบอื่นๆนะคะก็จะเป็น ถั่วลันเตานะคะต้มสุกนะคะแครอทหั่นเต๋าต้มสุกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ข้าวโพดค่ะต้มให้สุกนะคะเครื่องปรุงนะคะก็จะน้อยมากๆนะคะก็จะมีซอสปรุงรสนะคะมีบางคนชอบน้ำมันหอยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันหรือซอสถั่วเหลืองก็ได้เหมือนกันเพิ่มความหอมด้วยกระเทียมสับ
ถั่วลันเตาต้มสุกค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ อา
นะคะแล้วน้ำมันที่เราใช้น้ำมันมะกอก
เพิ่มกระเทียม แล้วก็
นางเอกเลยก็คือแซลมอนนะคะ
เอาล่ะวิธีการทำยากไหมคะอาจารย์ขา
ค่ะ ง่ายมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะทำให้แซลมอนสุกก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราใส่
น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ เราจะรอให้กระทะร้อนนะคะแล้วเราก็จะใส่ชิ้นของแซลมอนลงไปนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เติมน้ำมันสักนิดนึงนะคะ
โอ้โฮน่าทานมากเลยสวยงาม
พักไว้ก่อนนะคะ
สีสวยงามมาก
นี่ค่ะ เราไม่ต้องปิดกระทะเลยค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราใช้น้ำมัน
ค่ะ เดิมเลย
เดิมเลยนะคะ
กำลังร้อนแล้วเลย
ใช่ค่ะ
น้ำมันหอยนิดหนึ่
น้ำมันหอยนะคะ นิดนึงนะคะ
ง นะคะ
แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ
ซอสปรุงรสค่ะ
นิดหน่อย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มใส่พวกผักต่างๆลงไปนะคะตามชอบเลยนะคะ
อา ค่ะข้าวโพดต้มเดี๋ยวนี้ก็ ค่ะ
แครอทนะคะหั่นเต๋า ทุกอย่างเราลวกสุกแล้วอะค่ะนะคะ
เรียบร้อยข้าวผัดควินัวแซลมอนย่างฝีมือของอาจารย์เข็มนันยงเฟื่องขจรพงษ์นั่นเองขอบคุณมากค่ะอาจารย์เข็ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารับประทานมากเลยใครอยากมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เข็มก็มาที่คหกรรมศาสตร์
ค่ะสวนสุนันทา
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเขามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆอยู่แล้วนะเรื่องของงานคหกรรมศาสตร์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะท่านหัวหน้าสาขาลงมือเองทีเดียวนะคะและนี่คือรายการชีวิตชีวาในวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์นันยงและดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า โรคฮาชิโมโตะคืออะไร อันตรายไหม พร้อมเมนูค้างคาวเผือกห้ามพลาดนะคะ